สวัสดีครับคุณพรชัย
ครับ
วันนี้คุณพรชัยมาออกรถร้านเฮียโจเนี่ยใช้เงินออกรถกี่บาทครับ
ฟรีครับ
ฟรีดาวน์นะ
ครับ
ค่าประกันเสียไหมครับ
ไม่เสียครับ
ฟรีประกันค่าจัดค่าโอนเสียไหม
ไม่เสียครับ
ฟรีหมดทุกอย่างเลยเห็นไหมแล้วเฮียโจเนี่ยพนักงานบริการไปถึงที่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเอารถไปส่งถึงที่บ้านด้วย คุณพรชัยมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตากครับ
จังหวัดตากแล้วที่พักอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่
สวัสดี
สมุทรสาคร
สมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวเฮียโจเนี่ยให้น้องนาไปส่งคุณพรชัยที่บ้านเลย ข้อสำคัญเลยเฮียโจช่วยจ่ายค่างวดให้คุณพรชัยกี่งวด
สองงวดครับ
สองงวดเลยนะ งวดละเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันกว่าครับ
เจ็ดพันกว่าสองงวดก็ประมาณหมื่นห้าคุณพรชัยไปผ่อนค่างวดงวดแรกเดือนไหนเอ่ย
เดือนสิบ
เดือนสิบตุลาคมนะ ตอนนี้เพิ่งจะเดือนหกออกรถร้านเฮียโจไปผ่อนค่างวดทีเดือนตุลา โอเค ขอบคุณมากเลย มีลูกค้าก็พามาหน่อยนะครับ ขอบคุณคุณพรชัยมากเลยครับ สวัสดีครับ